ผมมาโรงเรียนนี้เมื่อปีพ.ศ. 2547 ภาคเรียนที่ 2 แล้วผมก็รู้ว่าข้อมูลของโรงเรียนนี้เนี่ยคะแนนภาษาอังกฤษเนี่ยต่ำที่สุด ในจังหวัดระยองพูดง่ายๆคือเด็กที่นี่ไม่ใช่เป็นเด็กเก่ง ก็คิดว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันน่าจะแก้ปัญหาได้ แต่อันที่สองผู้ปกครองเนี่ยฐานะค่อนข้างยากจน แต่เราจะทำไงให้เขามีการศึกษาคุณภาพสร้างมูลค่าเพิ่มให้ลูกของเขาในกรณีที่หมู่บ้านของเขาแถวเนี้ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยถ้าเขารู้ภาษาอังกฤษนะเขาก็มีมูลค่าเพิ่มแล้วเราก็เริ่มทดลอง
Sarabudin, how are you today?
I'm okay.
You okay? And how about your computer? Because I know that you're very good at the computer.
I love to create anything with the computers, and I like to retouch it very much.
That's very good. Keep it.
Thank you. Thank you.
Keep it.
ผมเรียกสองภาษาที่เป็น EIS ตัวนี้ว่าเป็นแบบพอเพียง ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือว่าเราก็ทำในบริบทของโรงเรียน คนจนก็เรียนได้หมดเลย ครูก็ใช้ครูคนไทยเรานี่เองนั่นแหละ ใช้ครูวิทย์ ใช้ครูคณิต ใช้ครูคอมพิวเตอร์ ที่เขาก็ไม่เคยใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อการสอนมาก่อน แต่เรามาพัฒนาในระหว่างการเรียนการสอนเนี่ยทำสถานการณ์ให้เขาใช้อยู่ตลอดเนี่ย แล้วทำไปทำมาเนี่ยเขาก็อะไรเขาก็ใช้ได้ ปัญหาที่ลึกๆของครูที่ว่าจะมาสอนลงใช้ภาษาอังกฤษสอนเนี่ยนะ ที่ลึกจริงๆนะหนึ่งคือความไม่มั่นใจ เขาไม่เคยใช้ทักษะการพูดการฟังภาษาอังกฤษเลย เพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เขาปฏิเสธแน่นอน แต่ประเด็นสำคัญว่าเอ๊ะเราจะจูงใจเขาอย่างไงว่าคนเหล่านี้ถึงจะใช้ภาษาอังกฤษ เราก็เอาตัวเองไปทดลองเพื่อนำครูไปด้วยในระหว่างเป็นผู้บริหาร เพราะถ้าหากไม่นำครูก็ไม่เอาเหมือนกันว่าเอ๊ะก็ฉันทำไม่ได้ ผมในฐานะเป็นครูเลยฮะคณิตศาสตร์ผมเลยทำได้ผมทำได้ผมก็ทดลองทำเลย โอเค today we will learn about mathematics. This a topic whole number. Okay, repeat after me. Whole number. Whole number. Okay, are you ready? Yeah. Okay, let you work in pair. Let you open your textbook at page 2 and then try to answer in the question. I would like to ask the number 1, 2, 3, 4, and Akon.
Sure? Very good. คือหลังจากที่ผมทำได้สัก2 เดือนเนี่ย ผมก็ หยิบเด็กที่เขามีสมรรถนะที่เปลี่ยนไปที่คุณครูในนี้เขารู้ว่าเด็กคนนี้ไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอกก็มาสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็โชว์เขาดูที่ประชุมครู แล้วก็เชิญเขามานั่งดูในห้องไปหยิบเด็กที่ตอน พอกลางเทอมเนี่ยเด็กจะต้องซ่อมเสริมเนี่ย เอาไปสอนเอาคณิตศาสตร์สอนให้ดูที่เป็นภาษาอังกฤษให้ครูเขานั่งดูบ้างนี่แหละคือวิธีการที่ผมจะทำให้เขาเห็นว่าเอ้าก็นี่ไงสอนเป็นภาษาอังกฤษเด็กก็สามารถสื่อสารได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นเหตุผลที่ครูวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยคือเริ่มต้นเนี่ยเราทดลองเราทดลองกับวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และคอมพิวเตอร์มาเป็นฐานของการจัดการที่ผมเริ่มต้นในคณิตศาสตร์เนี่ยเพราะผมเห็นว่าเป็นภาษาสัญลักษณ์พอสอนเด็กแล้วเริ่มพบแล้วว่าโอ้มันมีทักษะอยู่นิดเดียวง่ายๆอ๋อให้รู้ information คือประโยคคำบอกเล่ากับประโยคคำถามอยู่แค่นั้นเองมันมีอยู่แค่นั้นแหละฮะ
The first, do how I make equation. If you get x is negative 8, how to know negative 8 is 2 or not?
เอาไปแทนค่าเอ็กซ์ค่ะ
โอเค แทนค่า x ด้วยอะไรคะ negative 8 and then negative 8 divided by 2 minus 3 equal negative 7 or not? Okay, do you understand? Okay, Natamon, tell me, 2 times negative 1 is?
Negative 2 ค่ะ
2 times negative 1 is negative 2 minus
1 is negative 3.
Negative 3 equal negative 3. Correct or incorrect? Correct. ครั้งแรกพอได้รับทราบว่าต้องสอนเป็นภาษาอังกฤษไง สุดยอดของความรู้สึกก็คือมันมีความรู้สึกว่ามันอายที่จะต้องพูดเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ไงแต่ทีนี้พอเราไม่รู้แล้วเราจะต้องเอาเข้าไปในห้องอย่างเงี้ยคือเราก็เกิดความไม่มั่นใจ มันเป็นบูรณาการคณิตศาสตร์กับภาษาอังกฤษ เราไม่ได้ว่าจะมาเป็นเพรียวภาษาอังกฤษ เราก็บูรณาการเข้าด้วยกันคำนี้ได้ประโยคนี้ได้ประโยคนี้เราตัดนะคือเราไม่ได้เราก็ไปด้วยกัน บางทีเราพูดผิดบ้างถูกบ้างเด็กนักเรียนก็บอกก็คือมันเหมือนกับเราก้าวไปพร้อมกันแต่เราจะคุยกับเด็กเสมอว่าภาษาอังกฤษเราก้าวไปพร้อมกันนะ
สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยทำไมถึงหยิบเอาตรงนี้มาใช้ วิทยาศาสตร์เนี่ยมองว่ายากเพราะว่าครูจะอธิบายมาก นะครับแต่พอผมไปเห็นสื่อที่สิงคโปร์แล้วเอ๊ะทำไมมันไม่มากล่ะ พอไปเห็นแล้วเขามีกลยุทธ์ครับเขาใช้ภาพ มาสื่อสารมาเป็นภาษา
พอผอ.บอกว่าสอนสองภาษาใช่ไหมพี่ก็หัวเราะเลยอ๋อมันก็ต้องมีภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าชีววิทยามันมีศัพท์ภาษาอังกฤษเยอะมาก แล้วก็มีรากศัพท์อะไรที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเราก็มองว่าการใช้ภาษาอังกฤษนี่เป็นเรื่องที่สำคัญพี่ก็ลองทำดู Bubble release 10 centimeter is 21 and 20 centimeter is 17 and 30 centimeter is 12 and 7 and 3 for 40 and 50. How do you conclusion? Each group per one conclusion. ใครได้แล้วยกมือฉายไฟ โอเค
Light intensity is important for photosynthesis.
How do you think? Another group. Okay, please.
This experiments show that the light intensity is important for photosynthesis. If more intensity of light, the rate of photosynthesis is occur increase.
Increase.
Yeah.
Okay, very good.
พอรู้ว่าผอ.ท่านนี้จะย้ายมาผมก็คิดว่าท่านต้องให้เราสอนแน่นอน แต่ก็คุยกันในกลุ่มน้องๆพี่ๆเพื่อนๆว่าโอ้ยไม่สอนหรอกผมมาเปลี่ยนความคิดก็ตอนที่เห็นผอ.เอาวิธีการนี้สอนเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็เอาเด็กนักเรียนเนี่ยมา present ให้ดูว่าผลจากการสอนเนี่ยเด็กเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์และสอนภาษาอังกฤษด้วยนะฮะเด็กเรียนรู้โดยที่ผลการเรียนรู้ของเขานี่ไม่ได้ต่างจากการสอนในการสอนภาษาไทยเลยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอ๊ะเด็กพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยฮะมันเป็นอะไรที่เราปฏิเสธสิ่งที่เราเห็นต่อหน้าเราไม่ได้ว่า มันประสบความสำเร็จนะฮะ The last period we study about electrochemistry, and I present to you about when have electricity. It means when have electron move in chemistry, it have electricity. Okay, for example, what is the group of aluminum? 3, yes, very good. So it can lose electron. 3, yes. You can write oxidation reaction, same this aluminum solid, the next two aluminum ion, and have lose 3 electron. We call this reaction oxidation.
สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับ มันชัดเจนอยู่แล้วมันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เด็กได้เรียนภาษาเพราะในคอมพิวเตอร์จะมีโปรแกรมเรื่องดิกชันนารีภาษาอังกฤษต่างๆอยู่แล้วถ้าครูสอนโดยผสมผสานอย่างนี้เด็กจะได้ภาษาอังกฤษในระหว่างการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์เลยจะใช้เครื่องมือคอมพิวเตอร์มาช่วยพัฒนาภาษาได้ง่ายๆ
ตอนเริ่มต้นนะคะที่จะสอนเป็นภาษาอังกฤษ นะคะก็นึกถึงความที่ตัวเองอายุมากแล้วสายตาไม่ดีแล้วจะต้องมาเหนื่อยกับการเตรียมการสอนนะคะ หนักใจค่ะหนักใจว่าสำเนียงเราไม่ดีอยู่แล้ว ถึงชั่วโมงไม่กล้าทักนักเรียนเป็น good morning good afternoon ไม่กล้าพูดค่ะ แต่ว่าเนื่องจากเราฝึกเราพยายามที่จะฝึกทุกวันทุกวันได้วันละประโยคสองประโยคนะคะจากปีแรก ๆ ที่เหนื่อยมากๆแล้วมันก็ค่อยๆเบาลงเบาลงใช่ไหมคะพอนึกจากจะอธิบายอะไรเนี่ยมันก็นึกได้มากขึ้น Today I would like to introduce you how to use Photo Story 3 for Windows. Getting start, first step, click Start button. Look for Photo Story 3 for Windows and left click. You can see Photo Story 3. Can you read this word?
Photo Story help you to create and add rhythm and background music to your story.
พอเรารู้ว่าเราต้องใช้ หลักสูตร 2 ภาษา ที่ผมเรียกว่า EAS ในโรงเรียนสุนทรภู่พิทยานี่นะครับ ในปีการศึกษา 2548 หลักการของเราก็ว่า 1. ให้ครูสื่อสารกับเด็กในลักษณะ HSF หรือสั้นๆ ง่ายๆ และก็เอาสิ่งที่คุ้นเคย แล้วก็ทำให้คุ้นเคยนะตรงนี้นะฮะ 2. ใช้หนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษจากสิงคโปร์ที่มาใช้ในวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ประเด็นที่ 3 ครูก็เขียนบนกระดานขอให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษ ให้เด็กเนี่ยจดเป็นภาษาอังกฤษ ออกข้อสอบก็ออกข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อาจจะมีไทยบ้างในเรื่องที่บางเรื่องในหนังสือภาษาอังกฤษไม่มีมีในไทยบ้างก็ไม่มีปัญหา ก็ถือว่านี่เป็นเรื่องของหลักการของสองภาษา
และด้วยความมุ่งมั่นของครูคนไทยที่ตั้งใจจะปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนจากภาษาไทยมาใช้ภาษาอังกฤษ วันนี้จึงไม่แปลกใจเลยที่โรงเรียนสุนทรภู่พิทยา โรงเรียนธรรมดาในจังหวัดระยอง จะกลายมาเป็นโรงเรียนสองภาษาที่สอนโดยครูไทย โรงเรียนแรกของประเทศไทย
ก็ตอนแรกที่เข้ามาเรียนที่นี่เลยก็คือไม่รู้เรื่องเลยครับเรียนเป็นภาษาอังกฤษไม่รู้เลยพอเข้ามาเรียนคาบแรกเนี่ยอาจารย์ก็พูดภาษาอังกฤษมาเราก็อะอะไรเราฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าเรามีการฟังทุกวันเจอภาษาอังกฤษทุกวันเจอสื่อทุกวันหนังสือทุกวันเราก็สามารถซึมซับได้ไปเองครับเราก็ปรับตัวจากตรงนี้ได้ครับ
เรียนวิชาแรกคือวิชาคณิตศาสตร์ คือแบบกลับไปแล้วแบบนั่งร้องไห้แบบมันไม่เข้าใจคำศัพท์ มันจะเป็นคำศัพท์เฉพาะของคณิตศาสตร์ค่ะ แล้วยิ่งเป็นภาษาอังกฤษก็ทำไม่ได้ แล้วก็ไปหาคนช่วยว่าเออเนี่ยคำศัพท์เนี่ยแปลว่าอะไรช่วยให้เขาช่วยว่าให้ช่วยแปลให้ แล้วก็ แบบพัฒนามาเรื่อยๆค่ะ
ส่วนใหญ่ปกติแล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษแต่ในห้องเรียน เวลาเจอชาวต่างชาติเนี้ยค่ะไม่ค่อยกล้าพูด แต่พอเรามาเรียนที่นี่ได้ใช้ระบบ ES มันก็ทำให้เกิดความชินนะคะ มันชินแล้วมันไม่เขินไม่อายที่จะพูดภาษาอังกฤษค่ะ
ก็รู้สึกสนุกกับการเรียนเยอะอะค่ะ ก็จากตอนแรกๆไม่ค่อยชอบภาษาอังกฤษเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ชอบภาษาอังกฤษมาก
กระบวนการสอน EAS เนี่ยเราใช้คนไทย ครูไทย พอครูผมเปลี่ยนใจเนี่ยผมมั่นใจว่าสำเร็จแน่เพราะปัจจัยสำคัญของการสอนท้องภาษาครูครับครูนี่เป็นตัวปัจจัยสำคัญเลย เพราะฉะนั้นถ้าครูไม่เอาไม่มีทางสอนได้เลย เมื่อครูสอนเป็นภาษาอังกฤษยังไงก็เด็กได้มันเหมือนสถานการณ์ว่าใช้ภาษาอังกฤษกับครูไม่ใช่วิชาภาษาอังกฤษแหละมันเป็นวิชาอื่น เพราะฉะนั้นเด็กได้ใช้ภาษาอังกฤษในห้องเรียนกับครู ครึ่งหนึ่งของเวลาเรียนเต็ม ยังไงยังไงเสียมันก็ต้องดีกว่าเดิม
สิ่งที่เราได้กลับมาตอนนี้นะคะคือเราพูดภาษาอังกฤษสื่อสารกับชาวต่างชาติได้นะโดยไม่ต้องพึ่งคุณครูภาษาอังกฤษนะคะเราสามารถที่จะสื่อสารด้วยตัวเองได้นะลูกศิษย์ได้เราสามารถทำให้เขาพัฒนาได้
จากที่สังเกตมาที่สอนนะคะ สังเกตได้ว่านักเรียนโอเคบางครั้งครูเช็คว่านักเรียนลองเขียนความเห็นให้ครูหน่อยว่านักเรียนมีความสุขหรือมีความทุกข์อย่างไรที่เรียนนักเรียนบอกว่าโอเคมีความสุขที่เรียนแล้วก็ชอบที่อาจารย์ถามมากๆ เพราะว่านักเรียนได้ตอบ ได้ออกเสียง ได้ใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้นทำให้เขาบอกเขานอกจากจะได้วิชาชีววิทยาแล้วเขาก็ยังได้ภาษาอังกฤษด้วย
เราทำสำเร็จแล้วนะครับปลื้มใจมากโดยที่ไม่ไปบอกใครแต่เรารู้ว่าพวกเราทำเสร็จแล้วสำเร็จแล้วนะถึงแม้มันจะเหนื่อยแต่มันมีความภาคภูมิใจ นะครับซึ่งไม่น่าเชื่อโรงเรียนบ้านนอก นะฮะอยู่ในชนบทอยู่โรงเรียนประจำตำบล แต่สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้
ในฐานะคุณครูภาษาอังกฤษที่เมื่อก่อนนี้เคยคุยกับนักเรียนแล้วเนี่ยนักเรียนเขาไม่โต้ตอบเลย say good morning ก็ไม่ว่ายังไง good afternoon ก็เฉยๆแต่พอเรามาจัดการเรียนการสอนแบบสองภาษาแบบนี้นะคะนักเรียนเขาได้มากขึ้นเข้าไปในห้องเนี่ยคุยกันได้เลยว่า how are you คนหนึ่งก็บอกว่า I'm happy oh it's hot today teacher เขาตอบได้ ถึงแม้แต่ตอนที่เราจัดให้มีการนำเสนอมินิโปรเจกต์ของนักเรียนม.4 ที่นักเรียนที่ต้องนำเสนอโครงงานของเขาโครงงานเล็กๆเนี่ยนะคะเป็นภาษาอังกฤษแล้วเขาสามารถนำเสนอได้ในครั้งแรกเลยที่เราจัดตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยครูภาษาอังกฤษนั่งยิ้ม ภูมิใจ โอ้ นะเด็กเราทำได้